อยากเติมเกมจังเลยทุกคนมีร้านแนะนำผมหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าทุกคนไม่มีผมมีนะครับผมก็คือร้านที่มีชื่อว่าจูนปิโกะนะครับผมร้านนี้นะครับผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนแล้วนั่นเองนะครับผมและเครดิตนะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้านเลยนะทุกคนนะปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอน 100% นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเกลือกันนะทุกคนอย่าลืมกันนะทุกคนนะเติมเกมจูนปิโกะนะทุกคนนะจูนปิโกะก็กราบสวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูติถังซาน 3D กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ตามคำเรียกร้องเลยนะครับผมเราก็จะมารีวิวอาวุธนะครับผม SSR นะครับผมที่เป็นอาวุธใหม่ของเรานั่นเองนะครับผมก็คือในรหัสของพี่เสือนั่นเองนะครับผมก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะผมก็เป็นรุ่นพี่เดียวกันนั่นเองผมกับพี่นักแสดง AV นะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมซึ่งคอนเทนต์นี้นะฮะก็บอกเลยว่ามีคนขอมาเยอะมากว่าอยากเห็นอาวุธใหม่นั่นเองนะครับผมสำหรับเทียบเชิญยมบาลเองนะทุกคนเนาะแต่อีกเกมหนึ่งเรียกว่าอะไรนะเทียบเชิญเป็นตายปะ <laughs> มันเรียกได้สายแบบจริงๆนะครับผมสำหรับอาวุธนี้เนาะอาวุธนี้นะผมก็ใช้ลูกไฟโคตรเปลืองเลยทุกคนใช้ลูกไฟสีม่วงๆนะผม3ลูกเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแต่เรื่อง damage นี่ถ้าติดคีมาก็พอใช้ได้ครับผมแล้วก็มีสถานะพิษด้วยนั่นเองนะจ๊ะตอนนี้นะครับผมก็เป็น3ดาวบวก10นั่นเองนะครับผมสำหรับอาวุธของเขานั่นเองนะจ๊ะและ skill มันทำอะไรได้บ้างนะครับผมลองดูกันบ้างครับผมมาดูซิถังซานสำนักถังนะผมทำ damage อาวุธลับนะผมใส่ศัตรูเดี่ยวนะครับ 65,000 นะครับผมและปล่อยได้รับพิษด้วย3 turn นะผม3ชั้นนะฮะใส่เป้าหมายหากเป้าหมายมีได้รับพิษ5ชั้นขึ้นไปแล้วจะใช้ได้รับพิษทั้งหมดและปล่อยเทียบเชิญยมบาลอีก3 turn ใส่เป้าหมายเฮ้ย อันนี้ก็น่าสนใจนะทุกคนนะสำหรับอาวุธนี้นะครับผมก็เป็น damage พิษเหมือนเดิมนะผมน่าจะดีกว่าลูกปลายตรงที่มันสามารถทอดซับ damage ได้หรือเปล่านะทุกคนนะแต่เรื่อง damage อาจจะน้อยกว่าใช่ไหมทุกคนแต่ไออาวุธ SSR เนี่ยมันสามารถได้รับพิษนะครับทุกคนนะและแบบซ้อนเยอะมากๆนะทุกคนนะอาจจะดีกว่าตรงที่มันทับ damage ได้หรือเปล่าเราต้องมาดูกันนะผมว่ามันจะดีกว่าหรือเปล่านะครับผมโอเคซึ่งวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมเราก็จะพานะทุกคนนะครับผมมาตีเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็คือ คอนนาห้าวเทียนเองนะครับผมแต่เซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยเขายังไม่รู้ไงว่าคอนห้าวเทียนทำอะไรได้ใช่ไหมล่ะแต่ แล้วก็เลยถือวิสาสะนะผมรีวิวไปเลยละกันนะครับผมว่าด่านที่7เนี่ยหรือวันสุดท้ายเนี่ยบอสอ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับผมมันทำอะไรเราได้บ้างเนาะซึ่งบอสเนี่ยผมมันจะแบ่งเป็น2ตัวละกันนะครับผมและมันจะให้เราติดสถานะนะผมพิพากษานะฮะซึ่ง stack ของพิพากษานะครับได้ยังไงนะครับก็ได้จากการที่เราไปตีเป้าหมายนะครับผม1ครั้งคือได้1 stack นะครับถ้าเราตีครบ5ครั้งนะครับก็คือตายเลยนะครับผมเงื่อนไขง่ายๆของวันนี้เนี่ยผมก็คือตีฝั่งขวา4ครั้งแล้วก็มาตีฝั่งซ้าย1ครั้งเองนะฮะทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพหรอกว่ามันทำยังไงทุกคนแต่ผมก็จะพาทุกคนละกันนะครับผมมาดูแล้วกันครับว่าเป็นยังไงเนาะโอเคซึ่งทีมที่เราจัดไปก็หน้าตาประมาณนี้เลยละกันนะผมเพื่อจะได้โชว์อาวุธลับอย่างที่แท้จริงนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเนาะและคลิปนี้เนี่ยผมก็จะใช้แค่อาวุธลับอันนี้นะผมเทียบเชิญยมบาลนะทุกคนเนาะโอเคเรามาเริ่มกันเลยละกันครับผมว่าจะเป็นจังไส้นะทุกคนนะท้าทายต่อไปเลยเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับผมเลยนะฮะอย่างที่บอกไปครับผมถังซานอาวุธลับนะครับผมเรื่องอาวุธเนี่ย แรกๆมันก็ยังเก่งอยู่แล้วทุกคนอาวุธอย่างอื่นนะทุกอันนะครับผมมันยังดีหมดอยู่แล้วนะครับผมแต่เรามาดูเรื่อง damage กันดีกว่าครับผมซึ่งด่านนี้อย่างที่บอกไปครับผมเราตีขวาไปก่อน4ครั้งนะครับผมแล้วก็มาตีซ้ายเพราะอะไรลองดูนะครับผมสังเกตตัวละครอันนิ่งให้ดีๆนะครับผมเขาจะมี stack เพิ่มขึ้นมานะครับเราใช้อาวุธนี้ไปเลยทำ damage ไปครับผมมาดูซิว่าเทียบเชิญจะได้นะปึ๊บโอเคซ้อนทับประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตปรับความเร็วนิดนึงนะฮะไม่เห็นเรื่อง damage ไปหน่อยเห็นไหมทุกคนเขาจะมี stack ตรงนี้ขึ้นมานะครับก็คือการพิพากษานะครับถ้าครบ5ครั้งนะฮะตัวละครอันนิ่งนะครับก็จะได้สมอลเล่ไปนั่นเองนะครับผมซึ่งการตีง่ายๆครับผมถ้าเราตีตัวละครตัวไหนอยู่นะครับผมครบ4ครั้งนะฮะเราก็โยกมาตีตัวอื่นซึ่งพอเราตีตัวอื่นปุ๊บ stack มันก็จะรีนั่นเองนะครับผมแล้วก็จับมาเริ่มหนึ่งใหม่นะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคเราขอ buff อนุญาต buff ไปก่อนแล้วกันนะครับให้กับตัวละคร ตัวอันนิ่งแล้วกันนะครับผมเพื่อจะได้เห็น skill เป็นเรื่อยๆครับผมว่ามันจะแรงแค่ไหนแล้วกันเนาะเราจะเน้นที่ skill ตรงนี้อย่างเดียวครับผมไป ดูซิทำอะไรได้ปับปับปับโอเคผมประมาณ3.6 ล้านนะครับผมแล้วก็แถมพิษไปด้วยนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้เราขออนุญาตตีธรรมดาไปกันก่อนแล้วกันนะฮะฟาดไปครับผมนี่เนี่ย200,000นะครับผมแล้วก็ตีธรรมดาไปอีกรอบหนึ่งนี่เนี่ย16,000ครับผม อันนี้ก็ทำการยิงไปเลยไหม อันนี้ก็ตีธรรมดาไปเหมือนเดิมครับผมปี้เนี่ยและอันนิ่งนะครับผมก็ได้ skill อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็มาดูกันซิว่าจะแรงแค่ไหนนะทุกคนนะ ไป พัดลมพัตาริครับผมพัดไปหนึ่งรอบปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค damage ทับซ้อนประมาณนี้นะครับผมแล้วก็โดนพิษด้วยครับผม ตอนนี้มี stack ประมาณ4 stack แล้วนะครับผมเห็นไหมทุกคนสามารถทอนทับกันได้เยอะมากๆนะทุกคนนะโคตรดี แล้วพอเรานะครับเอาอาจารย์นิ่งใช่ไหมทุกคนไปตีเห็นไหมทูตสวรรค์อีกรอบหนึ่งนะเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นชั้นที่2แล้วเห็นไหมครับผม ซึ่งก็เหมือนที่ผมพูดไปเลยครับผมก็ตี4ครั้งพอนะฮะแล้วก็ไปยกตีพัสดีบ้างละกันอะไรประมาณนั้นนะครับตีธรรมดาไปก่อนนะผมสำหรับหัวอู่นะฮะแล้วก็มาดู damage อีกรอบผมสำหรับถังซานนะครับผมลำนักถังไปครับผมปับปับปับโอเค ประมาณ damage ก็อยู่ประมาณถ้านับแบบกลมๆประมาณ 4-5 ล้านเนาะโอเคประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าแรงอยู่นะทำไปเล่นไปนะครับผมเราตีธรรมดาไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ขอ buff ให้กับถังซานอาวุธลับไปเลยกันผมว่าจะแรงขนาดไหนนะฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะผมเป็นยังไงตีธรรมดาไปก่อนนะผม ก็อันคลิปนี้นะผมก็มารีวิวอาวุธลับนะครับผมว่า damage มันเป็นประมาณไหนเนาะและรวมถึงนะครับว่าบอสนะครับผมวันที่7นะครับผมตีเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่อยากให้ทุกคนนะครับไป fix เรื่องคะแนนนะครับผมของวันนี้เนาะเพราะวันนี้อาจจะทำ damage ได้ไม่ค่อยดีอยู่แล้วเพราะว่าเราตีแค่ skill นี้อย่างเดียวนะครับผมไม่สนใจอะไรมากมายเนาะถ้ากับว่าเรามารีวิวนี่ผมขำไปเฉยผมดูครับ stack จะเพิ่มหรือเปล่า2ชั้น2 turn ปึ๊บปั๊บโอเคเห็นไหมครับผมพอแตกครบนะผมก็จะระเบิด damage ออกมาเองนะฮะโอเคประมาณนั้นแล้วกันเนาะอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมมันจะระเบิด damage ออกมานะครับถ้า stack ครบ5ครั้งนั่นเองนะฮะและอย่างที่ผมบอกไปนะทุกคนนะถ้าเก็บ stack ครบ5ครั้งใช่ไหมมันจะระเบิด damage ตู้มออกมาใช่ไหมรวมถึงนะครับเขาจะแจก buff นะครับผมเทียบเชิญยมบาลอีก3 turn นะครับให้กับเป้าหมายเนาะเทียบเชิญยมบาลคืออะไรก็คือ stack นี้นั่นเองนะครับผมขณะจบ turn จะได้รับ damage เสริมด้วยนะครับผมซึ่งจะเกี่ยวข้องกับจำนวน damage ที่ได้รับใน turn นี้ด้วยอะไรประมาณนั้นนะฮะสำหรับเรื่อง damage เนาะน่าจะแรงขึ้นมากๆนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยเห็นไหมคือมันจะติดไปเรื่อยๆนะครับผมก็บอกเลยว่าดีมากๆครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ ต้องบอกว่าอาวุธลับอันนี้สิเนาะ <laughs> จะไม่ดีได้ยังไงล่ะเพราะมันเป็นสำหรับ SSR เลยทุกคนโอ้โหบอกเลยว่ามันแรงขึ้นมากๆนะทุกคนนะ น่าสนใจครับผมสำหรับอันนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราเตรียมมาดาไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมไปนี่เนี่ยเฮ้ยเราลืมไปว่าหัวอู่มันได้ buff แล้วใช่ไหม turn ต่อไปนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมเราจะตีให้ดูก่อนละกันเนาะ มาดูซิตอนนี้กี่ turn แล้วตอนนี้3 turn อยู่ครับผมก็ skill ไปอีกรอบนึง พัดลมฮัตตาริเหมือนเดิมครับผมเทียบเชิญยมบาลนี่เนี่ยโอเคไม่ติดคีย์ผมก็จะเบาๆนิดนึงนะฮะโอ้โหยิงธรรมดา7ล้าน9นะครับผม7ล้าน7โอ้โหโอเคผมตอนนี้นะครับอาร์นิ่งนะครับได้ครบ4 stack แล้วใช่ไหมทุกคนสำหรับพิพากษานะฮะซึ่งณตอนนี้ผมก็แนะนำว่าให้ไปตีพัสดีนะครับผมเพื่อทำการรีนั่นเองนะครับผม stack นะครับผมมาดูครับตีไปปั๊บเห็นไหม stack ก็จะเปลี่ยนเป็นลงโทษแทนนะครับผมก็คล้ายๆกับตัวละครของฝั่งขวาเลยก็คือครบ5 stack แล้วก็จะให้ทีมเราตายนั่นเองนะครับผมก็เหมือนเดิมผมแล้วก็ตีเหมือนเดิมไปอะไรประมาณนั้นผมก็แนะนำว่าทุกคนตีพัสดีแค่ตาเดียวพอนะครับผมเพราะเดี๋ยวมันก็จะรี stack อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเรื่อง damage นะครับฝั่งขวาได้ damage เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับผมโอเค ไปครับผมอีกสักรอบผมสำหรับอาวุธฟาดไปปับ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 โอเคประมาณ5ล้านนะผม damage เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าน่าสนใจอยู่นะทุกตัวละครตัวนี้นะครับผมไม่ได้แย่ผมต้องบอกอาวุธสิ <laughs> จะตัวละครอย่างเดียวเลย จะตัวละครอย่างเดียวเลยจะบ้าตายรายวันนะทุกคนนะตีไปก่อนครับผมตีกันไปก่อนนะจ๊ะ โอเคฟาดกันไปก่อนนะผมฟาดกันไปรัวๆถ้าสำหรับผมนะครับถ้าให้เลือกนะทุกคนนะว่าใช้ skill ไหนดีนะครับผมสำหรับเรื่องอาวุธนะทุกคนนะอาวุธไหนดีกว่ากันใช่ไหมถ้าผมเลือกจริงๆนะ ผมว่า หน้าไม้น่าจะแรงกว่าว่ะจริงๆนะแต่เนี้ยมันน่าจะมีแบบว่าเรื่องสถานะมาเกี่ยวข้องด้วยทุกคนอาจจะตอดเลือดดีอยู่ครับผมอาจจะตอดเลือดดีอยู่ครับผมในการตอดเลือดเป้าหมายได้อยู่ครับไม่ได้แย่เนาะแต่ถ้าเรื่อง damage เนี่ยผมว่านะ ถ้าติดคีย์จริงๆอ่ะผมว่าหน้าไม้น่าจะแรงกว่าว่ะ ผมว่าถ้าจะแบบว่ามาตีบอสจริงๆผมว่าหน้าไม้น่าจะแรงกว่าเดี๋ยวผมตีหน้าไม้ให้ดูสักรอบหนึ่งแล้วกันนะผมว่า damage จะประมาณไหนเนาะ ไปครับผม ดูซิว่าหน้าไม้ทำ damage ประมาณไหนยิงไปปั๊บเห็นไหม8.6 ล้านนะผมก็ถือว่าแรงพอสมควรนะฮะโอเคแล้วตัวละครถังรับเราก็ตายไปที่เรียบร้อยครับผมบรรลัยครับลืมดูครับผม <laughs> เห็นไหมอันนี้ก็คือการที่มาบอกเฉยๆนะครับว่าถ้าเรา turn ครบนะผมเราก็จะตายแบบนี้เองนะผมนี่คือตัวอย่างให้ทุกคนดูขำๆแล้วกันนะฮะไม่ได้ตั้งใจครับผมแต่ความจริงคือตั้งใจแหละทุกคนลืมดู ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมสำหรับคนที่ขอมานะผมการรีวิวเทียบเชิญยมบาลนะทุกคนนะว่าเป็นยังไงนะครับผมก็สำหรับผมเลย damage ก็ถือว่าน่าสนใจตรงที่มันอาจจะไม่แรงเท่าหน้าไม้หรอกทุกคนคือมันทำ damage ได้ด้วยครับผมแล้วก็มีสถานะพิษด้วยนะครับผมและพิษมันสามารถเดินขั้นได้ใช่ไหมและพอครบ5ชั้นใช่ไหมมันก็ระเบิด damage พิษออกมาและรวมถึงนะครับผมแจก debuff เทียบเชิญยมบาลอีกก็คือทำให้ damage แรงขึ้นนั่นแหละโดนคือว่าหมายจะโดน damage แรงขึ้นนั่นแหละทำให้มันน่าสนใจตรงนี้แหละครับผมสำหรับอาวุธนี้เนาะเสื้อผมมันก็พอใช้งานได้อยู่ผมไม่ได้แย่มากมายครับผมแต่ก็สำหรับผมนะฮะหน้าไม้น่าจะแรงกว่านะทุกคนนะอะไรประมาณนั้นเนาะ คลิปวิดีโอวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับผมก็มาแนะนำด้วยครับผมเรื่องอาวุธเทียบเชิญนะฮะแล้วก็มารีวิวนะผมผ่านด่านนะผมวันที่ 7 ของสำนักห้าวเทียนนั่นเองนะจ๊ะทุกคนเนาะก็มีคลิปประมาณนี้เลยแล้วกันผมก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็1 subscribe แล้วกันนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำพี่อย่างมากเลยแล้วกันนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.